สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
โจทย์เขาบอกว่า วงกลมบรรจุอยู่ในสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นี่ก็คือวงกลมนะคะ บรรจุอยู่ในสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี แล้วก็มี เอ บี ยาว สิบสอง หน่วย ตรงนี้ยาว สิบสอง หน่วยนะคะ โดยที่ เอ เอ็กซ์ เท่ากับ ซี แซด แสดงว่าถ้าสมมติน้องปริมกำหนดให้ ความยาวของด้าน ซี แซด มีความยาว A A หน่วยนะคะ แสดงว่าด้านความยาวของด้าน เอ เอ็กซ์ ก็ต้องยาว A หน่วยด้วยเหมือนกัน เพราะมันมีความยาวเท่ากันนะคะ และเขาก็บอกว่าความยาวรอบรูปของของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับ สามสิบแปด หน่วย จงหาค่าของเส้น A เอ ดับเบิลยู บวกกับเส้น ดี วาย นะคะ ก็คือเส้น เอ ดับเบิลยู ตรงนี้กับเส้น ดี วาย ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่น ถ้าจากสมบัตินะคะ ถ้ามีรูปวงกลมอยู่แบบนี้ ลากเส้นสัมผัสไปแบบนี้นะคะ ระยะทางตั้งแต่จุดสัมผัสจนถึงจุดตัดของเส้นสองเส้นนี้จะยาวเท่ากันนะคะ กำหนดให้กำหนดให้เส้นนี้ยาว สิบ หน่วย ด้านนี้ก็ต้องยาว สิบ หน่วยด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าด้าน ซี แซด ยาว A หน่วย แสดงว่าด้าน ซี วาย ต้องยาว A หน่วยด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อด้าน เอ เอ็กซ์ ยาว A หน่วย ด้าน เอ ดับเบิลยู ก็ต้องยาว A หน่วยด้วยเหมือนกันนะคะ มันต้องยาวเท่ากันนะคะ และถ้าสมมุติน้องปริมกำหนดให้ ด้าน ดี เอ็กซ์ มีความยาว B หน่วย ด้าน ดี วาย ก็ต้องมีความยาว B หน่วยด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะมันต้องมีความยาวเท่ากัน แล้วก็ ถ้าด้าน บี ดับเบิลยู มีความยาว C หน่วย ด้าน บี แซด ก็ต้องมีความยาว C หน่วยด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สี่ เอ บวกกับ สอง บี บวกกับ สอง ซี จะได้เท่ากับ สามสิบแปด หน่วยนะคะ เพราะมันเป็นความยาวรอบรูป แล้วน้องปริมก็จะจับหารสองตตลอดทั้งสมการนะคะ เราก็จะเหลือ สอง เอ บวก บี บวก ซี เท่ากับ สิบเก้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็น น้ำปริมขอแยก สอง เอ ออกมาเป็น a บวก a นะคะ แล้วก็บวกกับ b บวกกับ c จะเท่ากับ สิบเก้า แล้วเรารู้แล้วว่า ด้าน A ด้าน เอ บี ตรงนี้ยาวยาว สิบสอง เซนติเมตร สิบสอง หน่วยนะคะ แสดงว่า A บวก C ก็ต้องยาว สิบสอง ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ A อยู่ตรงนี้ B C ก็มีอยู่ ตรงนี้บวกกันได้ สิบสอง แล้วก็บวกกับ A บวก B จะเท่ากับ สิบเก้า นะคะ แล้วเราก็จะเหลือ เหลือ A บวก B นะคะ A บวก B จะเท่ากับ สิบเก้า ลบ สิบสอง จะก็จะเหลือ เจ็ด นะคะ แสดงว่าเราเห็นไหมว่าด้าน เอ ดับเบิลยู มีความยาว A หน่วย ด้าน ดี วาย มีความยาว B หน่วย แล้ว A บวก B จะเท่ากับ เจ็ด เพราะฉะนั้น เอ ดับเบิลยู A หน่วยนะคะ บวกกับ ดี วาย ก็คือ B หน่วย มันก็จะเท่ากับ เจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ด นะคะ ตอบข้อ ข้อที่ สาม นั่นเองนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย